สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ห้วยน้ำเค็ม ห้วยน้ำเค็มอยู่บ้านหัวโนนละเอียดพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นอันนี้ไหมเพิ่นอัน อันสิเฮ็ดสะพานเฮ็ด ปรับปรุงพวกอัน หม้องระบายน้ำเนาะนี่ไหม เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ที่พี่น้อง นี่ห้วยน้ำเค็มครับ นี่ นี่นี่นี่ หม้องท่อไหมพี่น้องนี่นะ เป็นกำลังเฮ็ดกัน หม้องน้ำไหลเนาะหม้องนี้เนาะ โอ้นเป็นไปเพิ่นเลย ฮอดเพิ่น นี่หม้องนี้แม่นหม้องเพิ่น หม้องเครื่องเพิ่นสิสูบน้ำไหมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้สูบจักเที่ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางทางอันทางใต้พี่น้องทางใต้อัน นี่ไหม นี่ไหมพี่น้อง แต่กี้แถวนี้ เป็นป่าหมดเด้แถวนี้ บัดนี้เพิ่นมา มาขุดมาลอกหม้องอัน เพิ่นสิสูบน้ำออกเนาะนี่เนาะ นี่เพิ่นเอาหินมาลง หินมาลงพี่น้องพี่ เอ้แถวนี้เพิ่นรื้อออกหมดนี่บัดนี้ หม้องระบายน้ำไหมพี่น้องมันน้ำท่วมเนาะแถวนี้เนาะ วังปี ได้ปี หกสิบสองน้ำท่วมไหลประท่าน มันไหลประท่านเพิ่นบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเครื่องสูบน้ำพี่น้อง นี่ห้วยน้ำเค็ม จุดพิกัดอยู่ บ้านหัวโนน ตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง พูนพุ่น หยับลงไปแม่น้ำซี่ดิพี่น้อง น้ำซี่ครับน้ำซี่ นี่นี่นี่รถเพิ่นกำลังเฮ็ดงานเห็นไหม นี่ยี่ห้วยน้ำเค็ม นี่อันนี้แม่น ประตูระบายน้ำเก่าคนพี่น้อง เพิ่นบ่ได้สูบแต่กี้เพิ่นเป็นประตูเปิดปิดเนาะ จักหน่อยเฮ็ดใหม่เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดใหม่แล้วบ่คือเก่าเดิพี่น้องจักหน่อย เออเพิ่นสิเจริญกว่าเก่าเนาะ เบิ่งเบิ่งรถรถกำลังเฮ็ดงาน โอ้บักเลิกเลยเดิพี่น้อง เลิกขนาดนี้พุ่น พุ่นไหม ว่ามันตื้นๆเด้มองนี่ ขึ้นไปพุ่นแม่นพุ่นละห้วยขึ้นไปพุ่นละพุ่นฮอดละเอ็ดมับ ห้วยตัวนี้ เออโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดงานพี่น้อง ซ้ำฝนบ่ทันตกเนาะ มามาเบิ่งทางนี้ครับ นี่ทางนี้มันก้นทอเพิ่นเอิ้นก้นทอหน่อยเนาะ นี่แหละแต่กี้โอ้ยน้ำท่วมเบิดที่แถวนี้ ขึ้นมาฮอดพี่แล้วมอง พนังพี่ละเพิ่นเอิ้นเนาะ บัดนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่พี่น้องพี่ เห็นบ่เพิ่นกำลังมีรถ มาเฮ็ด เฮ็ดให้มันทันน้ำที่ซ่อมเบิ่งเนาะ จักหน่อยก็เป็นหน้าน้ำมา โอ้ย เทิงขยายถนนนี่พี่น้องพี่เพิ่นขยายถนนพร้อมเด้ถนนเส้นนี่ เส้นไป ปากบุงเนาะจากบ้านหัวโนนไปปากบุงนะ เอาวันนี้พาพี่น้องเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ สร้างความเจริญใส่ บ้านใส่เมียงกัน โอ้ยพุ่นรถหลายอันหินก็หลาย หินก็หลายรถก็หลาย นี่พนังอยู่บ้านหัวโนนพี่น้องเส้นพนังเนาะ มาหยับมาพี่ครับ นี่หมองนี้แม่นหมองสถานีสูบน้ำ ประตูระบายน้ำห้วยน้ำเค็มพี่น้อง ว่าท่านได้สูบจักเตียได้ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ <laughs> เออเฮ็ดปีกายน้ำก็บ่ท่วม ปีนี้เพิ่นกำลังเร่งหาแต่มันท่วมเนาะ เพิ่นอุปกรณ์เพิ่นว่ามันน้อยๆดิพี่น้องเพิ่น เพิ่นอุปกรณ์ว่ามันน้อยๆเพิ่นสิเฮ็ดเนาะ โอ้ลงทุนมหาศาล ลงทุนหลาย พี่ไปทางพี่ไปยังเป็นตะเบิงพี่ทางใต้พี่ มาพี่น้องย้ำมาทางใต้เบิ่งทางใต้ซะก่อนครับ เอ้ มองปันเฮ็ดอัน อันมองที่สูบน้ำออกไหมพี่น้องเป็นไหม บอกง่ายๆว่ามองน้ำ น้ำโตดลงหม้องนี้เนาะยามมันสูบเนาะ โอ้ยพุ่น โอ้เห็นไงครับพี่น้อง พุ่นก้อนหินมีแต่ก้อน ใหญ่ๆ เริ่มสิขยาย ถนนพร้อม โอ้ตอนซ่อนพุ่น โอ้งบบ่หน่อยนี่พี่น้อง เพิ่นไหม เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไปแล้วหม้องนี้เนาะ จุดพิกัดอยู่ บ้านหัวโนนเด้อพี่น้องนี่หม้องนี้ เออผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเบิ่งก็มาได้นี่ มีฮอดแพฮอด อัน หม้องกินอาหารก็มี นี่ละอยู่แถวนี้ละ แถวพะนังแถวซี่หลงน่ะเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่พี่น้อง ลงไปพูนไป พี่น้อง รถไปเฮ็ดงาน กำลังเฮ็ดงานอยู่ก็มี มาพี่น้องเบิ่ง น้ำถนนมาที่นี่ นี่เบิ่งเพิ่นกำลัง มองนี่แม่นอัน มองเพิ่นขยายถนนด้วยนี่ จากสองเลนเป็นสี่เลนตัวนี่ อ๋อรถดำคือจีดินเฮียพอโพเด้อ รถข้างหลังก็มีเด้อ อ๋อรถหลายพี่น้อง นี่มองนี่แม่นมองแพ แพตะพูนเนาะ มองกินอาหาร ย่ามนั่น ตั้งประเดี๋ยวทางพี่น้อง โอ้ยรถหลาย มาบัดนี้มาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง หม่องนี้ก็สร้างสะพานคือกันที่บางนี้ เดินสะพานบ้านหนองแกงเนาะ สะพานขามบ้านหนองแกง ขามแม่น้ำซี่ นี่นี่ทางเขา มันขยายถนนที่พี่น้องนี่ขยายไปฮอดพูนดินี่ฮอด ใส่บุปากบุ้งบ่ล่ะคันแม่น นี่นี่ประตูเขาเพิ่นในบ้านนี่ นี่ทางเขาเพิ่นประตูบ้านหนองแกงวังเงา วังเจริญ ไปทางหน้าพุ่นแม่นสะพานพี่น้องมาสิพาไปเบิ่งสะพานครับ นะตามมาครับตามมาครับ บัดนี้ก็สิไปฮอดสะพาน หม่องประเทศสะพานใหม่นี่พี่น้องหม่องนี้ก็ได้ โอ้ปีนี้เฮ็ดหลายหม่องหลายบอนสองหม่องสามหม่อง เทิงขยายถนนเทิงเฮ็ดสะพานเทิง สะพานสองหม่อง หม่องนี้อีกหม่องหนึ่งพี่น้อง สะพานขามบ้านหนองแกงไปเด้อ เบิ่งบรรยากาศนำทางเด้อพี่น้องเด้อโอ้ทางเพิ่นก็ว่านเขาพุ่น เป็นไงว่านเขาหน้าปี ว่านเขาหน้าตม เสียง อันมอไซค์เขาจักหน่อยได้อพี่น้องเสียงมันจะ รั่วๆจักหน่อย ไปขามให้คนเลย นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งเฮ็ดสะพานนี่กันที่ทาง นี่สะพาน รถไงมาก่อน รถไงมาก่อน โอ้รถหลายพี่น้องรถหลาย โอ้ย รถก็หลาย นี่แม่น้ำซี่พี่น้อง เดี๋ยวสิยางพาพี่น้องยางไปเบิ่งทางผลเนาะไปรถเพิ่นมาก่อน รถหลาย รถก็หลายเป็ดโอ้เป็ดตัวนี้แม่
ย่างเอา
มายางพี่น้องยางเบิ่งอัน ยางเบิ่งน้ำซี่ ยางเบิ่งสะพาน โอ้น้ำไหลแห้งๆพี่น้อง เพิ่น อันนี้เป็นทางไหลลงไปทางใต้ พุ่นแม่น้ำซี่ไหม โอ้ยบัดนี้หมองนี้เพิ่นสร้างนี่สะพานนี่เพิ่น กำลังใส่เสา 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 เออพี่น้อง เลิกไปตะนายด้วยนี่ น้ำก็ไหลแห้ง น้ำไหลแห้งครับ มายับมาพี่น้องยับมาทางนี้ครับ มาเบิ่งน้ำไหลโอ้เป็นตาย่านเดี๋ยววิ่นน้ำแล้ว อันนี้แม่น สะพานขามบ้านหนองแกง วังเงาวังเจริญพี่น้อง อันยางอยู่นี่แม่นสะพานตัวเก่า แต่ว่านี่เพิ่นเพิ่นสร้างใหม่ นี่กำลังสร้างใหม่ เบิ่งอัน เนี่ยเพิ่นเจาะเสาเข็มไหมพี่น้องเห็นไหม รถเจาะ รถเจาะอันเสาเข็มไหม เออ โอ้ย เบิ่งน้ำพี่น้องไหลแห้งเป็นตะนายเด้อน้ำ อ้น น้ำไหลแห้งครับ ต้นสร้างก็อยู่เทิงๆเป็นสร้างบ่ อันนี้มันสะพานข้ามบ้านหนองแก้งพี่น้องตำบล ผับผ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องสะพานตัวนี้เนาะ เบิ่งโอ้ยรถเจาะ เสาเข็ม ขยายสะพานใหม่ มาหยับมาครับหยับมาพี่ครับ นี่ขยายสะพานตัวนี้สะพานเกาะแก้วพัฒนาครับ เออบ้านหนองแกงบางเงาบางเจริญ นะครับ เบิ้งน้ำไหลพี่น้องโอ้ยไหลแห้งครับที่น้ำเนี่ย อุ่นไหม แต่มันตกลงไปนี่โอ้ยลอยบ่ทันแล้วนี่ มันไปเร็วเนาะมันแห้งเนาะ โอ้ย มื้อนี้เบิ้ง เป็นหูบน้ำเป็นหูบบกลงหลายเติบ มาครับอย่ามาจะน้อยครับ เบิ้งเสาเข็มพี่น้องประเทศแล้วพุ่น โอ้ยแบบไงเลย พุ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่ พุ่นละขามพุ่นละนี่สะพานบ้านหนองแกงเด้อ เอา จักน้อยสิใหญ่กว่านี้ นี่ กันเข้าไปทางนี้แม่นเข้าไปบ้านหนองแกงวังยาววังเจริญพี่น้อง นี่ทางเข้าไปครับ นี่อันนี้เป็นสะพานเก่า เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ นะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน คลิปหน้า จังสิหา รีวิวมาพี่น้องเบิ่งไม่หม่องใดก็จังค่อยติดตามได้พี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามช่องแดงบึงพลาญชัยนำเด้อพี่น้องเด้อ เอา ฝากไว้ทุกคนครับ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ